ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Kate Channel นะคะ แล้วเรานะคะก็อยู่กันที่เทวันดาราหัวหินนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวพี่เคสมากับใครมากับใคร
เดี๋ยวเรา เข้าเลยค่ะ มาฝั่งนี้
<laughs> เออมากับใครคะ ไปดูห้องก่อนไหม
เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้ก่อนนะคะ
นี่เราจะไปเจอใคร เราจะไปเจอใครคะ เจอ
เรียน่านะคะ
เบรียนานะคะ นี่นี่นี่
วันนี้เป็นวันพักผ่อนของเราใช่ไหมคะ
วันนี้เราจะไม่ทำงานใช่ไหมคะ
เราจะนอนนะคะ
<laughs>
แล้วก็เล่นน้ำอันนี้ก็จะเป็นห้องที่อะไรนะไปเรานอนใช่ไหมคะ
อันนี้
ห้องเด็กค่ะ
ห้องเด็กเบรียน่านอนไหนคะลูก
นอนตรงนี้
มาพี่เคสล่ะ
พี่เคสนอนตรงนี้ส่วนหนูนอนตรงนี้
ว้าว
แล้วก็
นี่
เอ่อสกายเลอร์นอนตรงนี้ค่ะ
ใช่เลย
พี่เคสเขาบอกไว้นะสกายเลอร์อะชอบเตะ
ชอบเตะพี่เคสเอ้ยไม่ใช่ <laughs> พี่เคส
เพราะว่าเวลานอนน้องก็จะแบบว่า
เออดิ้นใช่ไหมลูก
อันนี้นะคะ ก็คือห้องนี้ก็ใหญ่มากเลยนะวินเนาะ
เออ คือน้องดิ้น
ใหญ่มากๆเลยค่ะ
คือน้องดิ้น นี
แล้วในห้อง่น้ำมีอ่างอาบน้ำด้วย
ดูดู
ทุกห้องมีอ่างอาบน้ำใช่ค่ะที่เทวันดาหัวหิน
วันนี้เรามาเที่ยวพักผ่อนใช่ไหมพี่เคส นี่
อันนี้
สวยงามนะคะ อันนี้คือห้องน้ำนะคะทุกคน
หรูหราใหญ่กว่าห้องนอนอีกค่ะ
<laughs> มีอ่าง
อ่างน้ำนะคะ
พี่เคสลงไปนอนเลยพี่เคสลงไป นี่ แม่รู้แล้วพี่เคสนอนในนี้ดีกว่า ยี่สิบสี่ชั่วโมงเอาไหม
เดี๋ยวเรามาพักผ่อน อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำสองห้องเลยมีสองห้อง
ว้าว ห้องใหญ่มากๆเลยสวยด้วยใช่ไหมลูก
คือถ้าแบบ แต่ว่าถ้าอ่างอาบในนี้แล้วคนเข้ามาก็เห็นสิ
เออ ก็เหม็นป่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นที่อาบน้ำธรรมดาอันนี้เป็นชักโครก
อ๋อนั่นมันชักโครกแล้วตรงนี้ก็คืออาบ ทั้งหมดเข้าได้สามคนเลยทีเดียว
อ่างอาบนะ ใช่ค่ะ แต่ว่าก็จะโพหน่อย
ไม่ต้องแย่งกันนะคะ อันนี้นี
ใช่เดี๋ยวเราไปห้อ่งต่อไปกันเลยนะคะ
ใช่ อันนู้นห้องอะไรออกไปดูซิ ออกไปดูก่อน ว้าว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 โห
อันนี้
สวยอะค่ะ เปิด อ้าวกงอยู่นี่เอง กงแอบอยู่นี่เอง
กงของกงนอนได้หมดเลย
นี่
นี่ นี่ก็จะเป็นเตียง
ห้องใหญ่มาก มีเตียงเยอะ แล้วก็มีโต๊ะกินข้าวเห็นไหมคะ โอ้ อันนี้ก็มีห้องน้ำกันใช่ไหมลูก
แต่ว่าไม่มีอ่างนะคะ
นี่
มีที่อาบน้ำแล้วก็มีชักโครก
แม่แม่ชอบอะไรรู้ไหม ราว ราวตากผ้า
สวย
ที่ไหนคะ น้องๆถามว่าที่ไหนคะลูก
ที่หัวหินนะคะ
หัวหินนะคะ อลังการดูดูปูพื้นสิคะ ดูอ่างนะคะ คือวันนี้บอกเลยว่าราคานะคะ ไม่ต้องพูดถึง
อันนี้เราก็ไม่รู้ราคาเหมือนกัน
เราก็ไม่รู้นะคะ เราก็ไม่รู้ราคา
อันนี้
ดูดูพี่เคสนั่งโซฟา โอ้โห ดูโคมไฟซะก่อน พี่เคสดู ดูโคมไฟ
สวย อันนี้เป็นห้องใหญ่ที่สุด
อันนี้ใครนอนย่าไหม
เอ้ยอันนี้ ไม่ไม่ค่ะ อันนี้พี่เติ้งแล้วก็สามคน
โอ้ยาดา
ไอ้ด่าอ่ะพี่ฝนพี่เติ้ง
ใช่ เดี๋ยวเราจะมีปาร์ตี้กัน
นี่
โอ้เหมาะสมกับใครคะพี่เติ้ง <laughs> มีทุกห้องเลยแม่ขอบอกว่ามีทุกห้องเลย
อ่าง อ่างชากุเช่นะคะ แต่ว่าอันนั้นอันนั้นเป็นอ่างเล็กนะคะก็เป็นอ่างซากุชิเนาะ
แล้วขอบอกว่าห้องน้ำก็มีแอร์นะคะ
ก็คืออ่างมันก็จะเย็นหนาวๆไปหน่อย
<laughs> มันก็จะหนาวไหมลูก
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรานะคะ
เออ
เจออันนี้คือฝั่งนี้ก็จะมีสามห้องติดติดกัน
หนาวมากๆใช่
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันเลย
เดี๋ยวเราไปดู นี่นี่พี่เคสดู มีหอยสังด้วย <laughs> มันคืออะไรอะลูก ประดับ
ก็แต่ไปเฉย
สวยเนาะ สวยสวย ทีวีก็จะมีทุกห้องเลยนะคะ นี่
นี่ไอ้ยาพี่ฝน
วันนี้มากับแม่พึ่ง มากับ daddy มากับย่า มากับทุกคน
มากับพี่ป
<laughs> มากับป้าปูด้วย
ู
เบียน่า มากันครบเลยนะคะวันนี้ อันนี้คือห้อง
กินข้า
กินข้าว
โอ้โหทำไมมันกินข้าวหลายโต๊ะจัง
ว
เพราะว่า
นี่มีข้างในนี้ด้วยนะคะ
จริงเหรอ อ่ะเบียน่านะ
นี่ก็มีแอร์
มีแอร์ไหมลูก
อ่ะ
เฮ้ยมันทะลุเฮ้ย
อันนี้คือลึกลับอ่ะ
อันนี้ลึกลับ อันนี้น่ากลัว
ทำตอนกลางคืนก็จะลึกลับหน่อย
เออ เราไปซ่อนแอบกันไหม
เออ
เอ้ ย
อันนี้เล่นเปิด
เดี๋ยวเราจะเล่น อ่ะ ลื่นตรงนี้ได้อีก อ้าว
เอาเอาเอา
เดินอู้อ้าว ติดติดเอาเดินไปได้อีก
แม่ต้องเดินไหม
อุ้ยตายแล้วแม่จะตกไหมล่ะลูก อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวแม่เดินไปด้วยค่ะ
เปิดไม่
แม่เดินไปด้วยค่ะ แม่จะหล่นไหมคะ ใส่กระโปรงด้วยค่ะ นี่ ตามพี่เคสไปเลยค่ะ อุ้ย ตามพี่เคสไปเลยค่ะ
ไอ้ที่
นี่คือ
เฮ้ยแม่
ฮะ
คือน้องมาตรงนี้น้องตกใจตัวเอง
อ้าว
ไม่หนูนึกว่าเป็นแบบว่ามีอีกใช่ไหมคะแต่ว่าเห็น
อันนี้คือห้องอะไรคะ
อันนี้คือห้องนวดนะ
ใครจะเป็นนวดคะวันนี้ใครจะนวดให้แม่
อันนี้เดี๋ยวมีคนมานวดให้ค่ะ
ใช่เราก็โทรมานะเขาก็จะแบบ
<laughs>
คือมีหลายห้องมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู
ใช่อันนี้ผ่านไปแล้วสามห้องนะคะ มีสระว่ายน้ำเห็นไหมคะ มีเป็ดน้อย โอ
เป็ด้น้อ
สวยงาม
ย
นี่มีญาติมาหลายคนเลย อันนี้คือ ห้องแม่พึ่ง นี
ใช่กับ่ กับลุงเจสซี่นะคะ
โอ้ห้องใหญ่ทางการมากบอกเลย นี่ลุงเจสซี่กำลังเป่านะคะ
อันนี้ก็จะมีอ่างชากุซี่เหมือนกันนะคะ
ห้องนี้ก็ใหญ่เช่นกันเห็นไหมคะ สวยงามมากๆ เห็นไหมคะ ห้องน้ำมีโอ้ห้องน้ำมีสองห้องเลยพี่เคส ใช่ไหมลูก เอ้ยอันนี้
เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ใหญ่กว่า
สวยสวยคนละแบบค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ แม่พึ่งไปเที่ยวไหนบ้างเอ
อัน่นี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าว
ย โอ้กินข้าวอีกแล้วนะคะ
กินข้าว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 
อันนี้ห้องรับแขกห้องใหญ่ อันนี้ห้อง
กินข้าวกิน
ห้องใหญ่นะคะ อันนี้ย่าเบียบมาด้วย เอ
ใส่ชุดสวยนะ
๊ ค่ะ
ห้องอะไรอะ
ห้องน้ำค่ะ ดูซิห้องอะไร โอ
อ๋อ
และห้องน้ำค่ะ
้ห้องน้ำมีเยอะเลยสำหรับ
หลายคน
ใช่ ห้องรับแขก
แต่ว่าห้องโต๊ะกินข้าวเยอะกว่า
นี่ดูตรงนี้สิคะ
อะไรเอ่ย
ห้องหมามีเพ
ห้องสุดท้ายแล้วก็คือ
ห้องแม่กับห้องพ่อเก๋
ห้องพ่อเก๋กับแม่นะคะ ตอบหน่อยค่ะ แม่เพิ่งเคยไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะ โอ้โห ไปเที่ยวเยอะเลยใช่ไหมลูก
โอ้ โอ้
นับไม่ถ้วนเลยใช่ไหมบี
ไม่ทั่วไม่ทั่วไม่
ไม่ทั่วคืออะไร
ก็ตอนนี้ก็คือหมดแล้วนอกนี้นอกก็ไม่มีแล้ว
ใช
แต่ว่าห้องเยอะมากโต๊ะกินข้าวก็เยอะมากโซฟาก็เยอะมาก
่ สำหรับครอบครัวประมาณ ยี่สิบ คนได้
ใช่
โอเค
perfect เลยค่ะ
เดี๋ยวให้เวลาพี่เคสนะคะ ไปเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นน้ำกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้มันยังแดดร้อนเดี๋ยวเราค่อยนะ
ใช่ วันนี้
ใช่ค่ะ ตอนนี้มันเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวเราตอนเย็นนิดนึงนะคะ
ใช่ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้
ย่ามาแล้วค่ะ
อ้าว ย่ามาแล้วค่ะ ย่าแมวนะคะ ก็มาด้วยนะคะ เอ เด็กๆเยอะเลยนะคะ พี่เติ้งก็มานะคะ
กุ้งกุ้งสิบโลกุ้งสิบโล
<laughs> พี่ฝนก็มาค่ะ พี่เคสเรียกหนูหน่อย อภิสรา เอ
เห็นพี่ฝนไหมน่ะ
อ เห็นพี่ฝน โอเค เดี๋ยวเราจะมีปิ้งย่างทำกับข้าวกันนะคะ
ย่างไปกันปาร์ตี้นะ
โอเค งั้นต้องลาเพื่อนๆไปก่อนดีกว่าเนาะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย